นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เก้า ไอเทมยอดฮิตสำหรับแต่งมอเตอร์ไซค์ อยากให้รถมอเตอร์ไซค์ดูดีดูเท่ไม่เหมือนใคร ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการแต่งรถ แต่หากจะแต่งรถสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของความปลอดภัย เนื่องจากอะไหล่ที่ติดมากับตัวรถมีขนาดที่เป็นมาตรฐาน หากจะแต่งหรือนำอุปกรณ์เสริมมาติดตั้ง ต้องดูว่าเหมาะสมกับรถไหม ใส่ไปแล้วเวลาขับขี่จะปลอดภัยหรือเปล่า หากมั่นใจในคุณภาพก็ติดตั้งได้เลย ลำดับถัดไปก็คือคำนึงถึงกฎหมายว่าหากแต่งแบบนี้จะไม่ทำผิดกฎหมายอย่างแน่นอน สิ่งที่นักบิดชอบแต่งมีตรงไหนบ้างไปรับชมกันเลยครับ หนึ่ง แฮนด์บิด เนื่องจากแฮนด์ที่ติดมากับรถอาจไม่พอดีกับขนาดมือสำหรับบางคน จับแล้วไม่ถนัด เวลาขับขี่โดยแฮนด์ส่วนมากจะเปลี่ยนให้มีขนาดเล็กลง การขับขี่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น แฮนด์มีหลากหลายรูปแบบ หลากหลายสีสันให้เลือก แต่ต้องเน้นความกระชับให้เข้ากับมือ และความปลอดภัยด้วยนะ สอง เบาะรถ เพื่อความสบายและสวยงาม โดยสามารถเลือกเบาะให้นุ่ม เข้ากับรูปร่างสรีระของผู้ขับขี่ รวมไปถึงยิ่งขับทางไกล การเปลี่ยนเบาะเป็นที่นุ่ม สบาย ทำให้เวลาขับขี่ไปไกลๆ ไม่ว่าทั้งคนขับหรือคนซ้อนก็จะไม่เมื่อย แถมคุณยังสามารถดีไซน์ลวดลายความสวยงามที่คุณชื่นชอบได้ สาม กระจกมองข้าง กระจกที่ติดมากับรถมอเตอร์ไซค์ส่วนมากมักจะใหญ่ และมีความหนาทำให้เหล่านักขับขี่ไม่ค่อยจะปลาบปลื้มสักเท่าไหร่ เพราะเวลาการจราจรติดขัดทำให้ซอกแซกได้ยาก ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนกระจกมองข้างให้เล็กลง หรือเปลี่ยนเป็นดีไซน์ที่ชื่นชอบแทนได้ เช่น แบบเท่ แบบวินเทจ แบบมินิมอล และเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มีลูกเล่น รวมไปถึงฟังก์ชันอื่นให้ได้เลือก สี่ ท่อไอเสีย อีกหนึ่งสิ่งที่เรานักขับขี่มักจะเปลี่ยนเพื่อเพิ่มความดุดันให้รถดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ซึ่งการปรับแต่งท่อไอเสียนั้นก็ต้องดูตามค่ามาตรฐานกฎหมายกำหนดไม่ให้เสียงเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล หากเกิดจะเป็นมลพิษทางเสียง รบกวนผู้อื่นโดยใช่เหตุและผิดกฎหมาย ห้า ปั๊มเบรก คาลิเปอร์เบรก เสริมความหล่อ เพิ่มความแรง หนึ่งในไอเทมของแต่งที่มีของปลอมอยู่มาก เพราะฉะนั้นหากจะแต่งควรหาร้านที่น่าเชื่อถือ และมั่นใจว่าจะเป็นสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หก สายเบรก สิ่งที่รีดสมรรถนะของตัวปั๊มเบรกได้อย่างเต็มที่ โดยสายเบรกที่เป็นที่นิยมในการแต่งก็คือสายถักแบบสีที่เสริมความโดดเด่นให้รถ เจ็ด โช้ค อุปกรณ์ระบบการสะเทือน โดยเหล่านักขับขี่มักมีสไตล์การขับขี่ที่ไม่เหมือนกัน ทำให้ชอบเปลี่ยน เพราะโช้คจะทำให้เกิดความนุ่มนวล และเกาะถนนดีขึ้น เนื่องจากโช้คที่ไม่ได้ติดมากับตัวรถนั้นสามารถปรับค่าได้ละเอียดกว่า ซึ่งโช้คมีหลากหลายรูปแบบ เช่นโช้คแก๊ส โช้คน้ำมัน รวมไปถึงยี่ห้อดังๆ ไม่ว่าจะเป็นออริน หรือ วาย เอส เอส ที่เหล่านักขับขี่มอเตอร์ไซค์เลือกใช้ แปด น็อตแต่ง เป็นไอเทมแต่งที่นิยมในสนามแข่ง เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักที่เบาขึ้น เก้า ล้อและยาง สิ่งที่เปลี่ยนแล้วจะทำให้รถดูดียิ่งขึ้นไปอีก โดยยางแต่ละยี่ห้อจะมีลายยางที่ไม่เหมือนกัน โดยรูปแบบและลักษณะเทคนิคของแต่ละแบรนด์ ซึ่งเหมือนกับล้อที่มีหลากหลายเช่นล้อแม็ก ล้อคาร์บอน ให้เลือกตามสไตล์การขับขี่ได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับของแต่งรถมอเตอร์ไซค์ที่เรานักบิดชอบแต่งกัน ก็มีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ